12 สิงหามหาราชินีค่ะ และก็เป็น ศิลปะจากทางภาคเหนือของประเทศ
มงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว กับผม ให้ขอเรียนเชิญคุณพัฒนันขันติสุขพันธ์ผู้จัดการทั่วไปสวนนงนุชพัทยาประธานในพิธี วางพานพุ่มทองพุ่มเงิน
ขณะนี้นะคะคุณพัฒนันขันติสุขพันธ์ท่านประธานในพิธีนะได้ประกอบพิธีวางพานพุ่มทองพุ่มเงินและเปิดโลงถวายพระพรหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงบำเพ็ญด้วยพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของพสกนิกร โดยมิได้ทรงย่อท้ออีกทั้งยังสงวนรักษาศิลปะวัฒนธรรมอันล้ำค่าของไทย
ค่ะขอเชิญ
สองสามโอเคดีมากเลยไปแล้ว สวัสดีค่ะคุณแม่ ขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องปอกับคุณแม่ด้วยนะคะ เป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยนะคะ ตะแคงฝ่าเท้าขึ้นมานะคะ โอ้โห แสดงว่าทำเป็นประจำนะคะ
ค่อยๆ
โอ้โหมีการหมอบก่อนค่ะ
โอ้ ค่ะ
ท่าสุดยอดเลยนะคะ
ฉลาดแค่ไหนคะน้องไม้เมืองของเรานะคะ11 ปีเท่านั้นค่ะ วางไปเรียบร้อยนะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
มือ ถือว่าเป็นมือนะคะมือของเขาคือมือคอยพยุงนะคะคอยประคับประคองนะคะโอ้โหน่ารักสุดๆเลยนะคะสำหรับคุณแม่น้องพร มาแล้วนะคะรักแท้คือแม่ค่ะ แต่ว่าค่ะเรามารอลุ้นกันนะคะ กับ หมึกสีแดงนะคะที่น้องหยก หัวใจ
ความรักนะคะ
ถูกต้องแล้วนะคะ กับหัวใจดวงแดงๆนะคะที่ ตอนนี้